หยิบกระปุกออมสินหมูแข่งกับ เอ ไอ จะชนะ เอ ไอ ได้ไหม ใครที่หยิบกระปุกออมสินหมูทองคำเป็นชิ้นสุดท้ายได้แสดงว่าคนนั้นเป็นผู้ชนะ หยิบหนึ่งหรือหยิบสองก็ได้ ใครที่ชนะ เอ ไอ ได้แสดงว่าคนนั้นโคตรเก่งโคตรเทพ พี่จะชนะ เอ ไอ ได้ไหม ก่อนรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน ใครที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แสดงว่าคนนั้นหน้าตาดีแน่ๆเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามยังครับ ถ้ากดแล้วไปหยิบกระปุกออมสินหมูทองคำเป็นชิ้นสุดท้ายให้ชนะ เอ ไอ ให้ได้กันเลย เริ่มแรกเราก็หยิบสองไปก่อนเลยครับ ดูซิ เอ ไอ มันหยิบเท่าไหร่ เอ ไอ มันก็หยิบหนึ่งครับ แล้วเราก็หยิบหนึ่งตาม เอ ไอ ไปเลย พอ เอ ไอ หยิบหนึ่งเราก็หยิบหนึ่งต่อ แล้ว เอ ไอ หยิบหนึ่งเราก็ได้กระปุกออมสินหมูทองคำแล้ว ใช่ไหม ชืบ เอ้า เอ ไอ มันขี้โกงครับทุกคน มันหยิบสองมันได้กระปุกออมสินหมูทองคำไปเลย แล้วต้องหยิบเท่าไหร่ เราถึงจะชนะ เอ ไอ ได้ ยากจริง